สวัสดีครับ โอ้ไม่ได้เจอกันนานเลยครับ เพื่อนผม เจอกันทีก็ขาเฟอะเลยครับ ติดเชื้อ มีน้ำเหลืองครับ ยังไม่ยอมแห้ง เฟอะมาเลยครับ เฟอะเลยตามที่เห็นเลย พอดีผมมีสมุนไพรอยู่ตัวหนึ่งครับ เป็นรางจืด เอามาตากแดด แล้วก็มาต้มดื่ม ก็จะลองให้เพื่อนผมเนี่ยจะง้อนะครับ ไปดื่มดูนะครับว่าจะได้ผลไหม เดี๋ยวต้องคอยติดตามดูนะครับ ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะครับ นี่ก็เป็นแผลที่ว่า กับเมื่อวานกับวันนี้นะครับ อันนี้เพิ่งแกะผ้ามามันก็เลยดูแบบช้ำๆหน่อย แต่ว่าการปวดได้เบาลงนะฮะ จากให้ให้ดื่มไปสองวัน แต่ก็พอดีทางเจ้าตัวเขาจะกลับบ้านนะฮะ ที่ตราด ก็ ไม่รู้ว่าจะได้ตามไปถ่ายทำหรือเปล่า ก็ต้องติดตามมาดูต่อไปครับ แต่ที่ได้ได้ที่แน่คือ ก็ได้ผลพอสมควรครับ แผลดีขึ้น แล้วก็หายปวด เพราะว่ารางจืดของเรา ที่ต้มให้ไปนี้มันได้ไป ทำลายพวกน้ำเหลืองครับ มันจะไปฆ่าน้ำเหลืองที่ทำให้เป็นแผลอักเสบ แผลนี้ไม่ใช่เพิ่งเป็นนะฮะ ก็เป็นมาก่อนหน้านี้หลายวันแล้ว แต่มันก็ยังเหมือน อักเสบอยู่ เมื่อวานมาก็ เมื่อวานมาก็ เมื่อวานมาก็ยังปวดอยู่นะฮะ วันนี้ก็ดีขึ้น จากเมื่อวันที่ สิบสาม วันอังคารที่ สิบสาม ที่ผ่านมานะ เดือนตุลา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็ได้ถ่ายทำวิดีโอไว้ ตอนนั้นแผล แผลเน่าเฟอะเยิ้ม มีน้ำเหลืองไหลออกมา ใช้เวลาเพียงแค่ สามวันถึงสี่วันนะครับ ตอนนี้แผลก็ได้แห้งเลยครับ ดูนะฮะ แห้งสนิทเลยนะครับ นี่ครับ สามารถสัมผัสได้ครับ เห็นความแตกต่าง กันระหว่างวันแรกกับวันนี้เลยนะครับ ก็เป็นผลของรางจืดที่มันสามารถเข้าไปฆ่าน้ำเหลือง ในร่างกายของคนเรานะฮะ ไม่ว่าคุณจะเป็นโรคอะไรก็ตาม เบาวงเบาหวาน โรค เกาต์ หรือว่าจะเป็นโรคอะไรที่ประหลาดประหลาด ก็ตอนนี้ผมก็สามารถทำให้แผลของเพื่อนผมนะฮะ ได้แห้งสนิทครับ
ครับสวัสดีครับผมนายนำชัยศรีหานะครับ นี่นะครับผมก็ได้ยาตัวนี้นะครับเป็นยาล้างจืดนะครับ จากนายสกลนะครับที่เอาไปรักษาแผลนะครับที่เน่าเฟะเมื่อวันที่สิบสามนะครับ ก็กินไปประมาณ สองสาม วันนะครับก็แผลก็ได้แห้ง เหมือนทุกวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับยาสำหรับที่รักษาแผลผมนะครับของนายสกลนะครับ
แล้ว แล้วตอนนี้หายปวดแล้วใช่ไหมครับ
หายปวดแล้วครับ
ก็ ตัวนี้นะฮะมันก็สรรพคุณมันก็สารพัดโรคฮะจากการทดทดลองจากคุณสมพรแล้วก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจมากๆนะครับ ถ้ายังไงก็มีอะไรดีๆผมจะนำมาเสนออีกนะครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ